พี่เจโปไปไหนมาเลยหน้าตาหงุดหงิดเชียว
ไปสนามมวยมาดิกะจะไปเสี่ยงดวงซะหน่อยคนแม่งเยอะกูยกมือเล่นฝั่งน้ำเงินแม่งไม่มีใครรับกูเลยแม่งเอ้ยวุ่นวายชิบหายมาเล่นคางกูบ้างดึงหางกูก็มีวิ่งตามกูบอกกูน่ารักน่ารักอยู่ได้ไม่ไปแม่งแล้วสนามมวยเนี่ย
มวยอะไรล่ะเพื่อน มวยโค้งหรือเปล่า
โอ้ยเฮียคิดแม่งแต่เรื่องพวกนี้เนาะ
หรือว่ามวยเข็นนะเพื่อน
ยังยังไม่จบใช่ไหม
เอ๊หรือว่าจริงๆแล้ว มวยมีไข้
มึงอยากรู้ไหมมวยอะไรมวยหัวแขวไงไอ้สัส ดูบอลดีกว่าชิบหาย
พี่เจโปฟุตบอลคืออะไรเหรอ
ฟุตบอลก็คือลูกบอลที่เขาใช้เท้าเตะแข่งกันไงไอ้เด็กไอ้โง่
แล้วทำไมคนนั้นใช้มือได้อ่ะ
ไอ้ห่านั้นเขาเป็นโกเขาก็ใช้มือได้สิวะ
เอาแล้วทำไมไม่เป็นโกให้หมดเลยอ่ะจะได้ใช้มือกันทุกคนเลยเย่เย่เย่
ไม่ได้เว้ยนักบอลต้องใช้เท้าห้ามใช้มือมันเป็นกติกา
เอาคนนั้นไม่ใช่โกแต่ทำไมจับบอลได้ล่ะตกลงยังไงกันแน่พี่เจโปมั่วหรือเปล่า
ไอสัตว์นั่นเขาเตะออกมันก็ต้องเป็นลูกทุ่มสิวะควายจริงๆมึงเนี่ย
เอาแล้วทำไมคนนั้นเตะออกเหมือนกันแต่ไม่ใช้มือทุ่มอ่ะทำไมไปเตะตรงมุมแล้วทำไมคนเสื้อลายขาวดำเขาไม่เตะบอลเขาวิ่งตามเฉยๆแล้วทำไมเขายกกระดาษเหลืองๆให้อีกคนทำไมคนนั้นได้กระดาษสีแดงแล้วทำไม
ตามเหี้ยอะไรอยู่ได้นักหนาคนจะดูบอลไอ้เด็กไอ้หมาควาย
ตอนนี้พี่เจโปดูใครแข่งกับใครเหรอ
ดูคู่บิ๊กแมตช์อยู่เว้ยเยอรมันบราซิล
แล้วพี่เจโปเชียร์ทีมไหนเหรอ
บราซิลดิวะกูต้องบราซิลอยู่แล้วเจ้าภาพเว้ย
งั้นเด็กๆจะเชียร์เยอรมัน
ไอสัตว์อย่างงัดเหรอเดิมพันไหมไอเด็กไอกระจอก
เอาสิเอาสิจ่ายเป็นขนมนะ
จัดไป
เยอรมันได้ลูกเตะมุมโยนเข้ามาแล้วครับมูลเลอร์แปลนั้นนั้นเข้าประตูไปแล้วครับ
เย้เยอรมันนำแล้ว
เม็ดเดียวทำดีใจเถอะ
จ่ายทะลุมาโคเซ่ยิงติดอ้าวซ้ำอีกทีเข้าประตูไปแล้วครับโอ้โห สอง
เย่เย่เย่สองลูกแล้ว
ยังมีเวลาให้ตีคืนอีกเยอะเว้ย
ลามเปิดเข้ามาอ้าวเข้าเท้าโทนี่โครสยิงเข้าไปไม่เหลือครับสามประตูต่อศูนย์ครับผม
สามลูกแล้วเนี่ย
โครสยิงเข้าประตูไปแล้วครับ เยอรมันขึ้นนำสี่ประตูต่อศูนย์
ตายแล้วตายแล้ว
เกล่ายิงโอ้ซัดเต็มที่แล้วครับห้าศูนย์ครับ
อุ้ยอุ้ย
เยอรมันจ่ายบอลมาที่ลามครับลามเปิดให้เพื่อนแล้วก็เข้าประตูแล้ว
โอ้โห
เอ้ยยิงช้าๆหน่อยกรรมการนับไม่ทัน
เอาเชอเล่ลูกนี้
วันเล่เลยครับโอ้โหเป็นประตูครับผม
โอ้โหเจ็ดศูนย์แล้วครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เยอรมันนำเจ็ดศูนย์แน่
นี่บราซิลได้เห็นหน้าโกเยอรมันหรือยังเนี่ย
เอาละครับบราซิลสวนขึ้นมาอีกหนึ่งทีโอ้โหมาบอลมาที่ออสการ์ครับล็อกหลบหนึ่งจังหวะยิง
ไอ้สัตว์เอ้ยไข่แตกไปเลยมึงเป็นไงเป็นไงเงียบไปเลยแดกไอ้ฟวยทีมกูชนะแล้วเว้ย
ฮะทีมพี่จะโปชนะได้ไงอะทีมเด็กๆยิงไปเจ็ดลูกเลยนะเด็กๆต้องชนะสิกดที่ไหนเนี่ย
กดกูไง เอาขนมมาไอ้หมาขี้แพ้ <laughs> นี่นี่สัตว์เก็บให้หมด
อืมพี่เจโปพี่เจโปเด็กๆอยากดูการ์ตูนนะพี่เจโปดูแต่บอลไม่สนุกเลยขอเด็กๆดูการ์ตูนหน่อยนะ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 เด็กๆจะดูการ์ตูนเด็กๆจะดูการ์ตูนเด็กๆจะดูการ์ตูน
โอ้ยเอาไอ้เซลเปิดการ์ตูนให้น้องมันดูหน่อยวะ
นี่ไงน้องเด็กจ้ามาดูการ์ตูนกับพี่นี่ไงพี่ช้างน้อยน่ารักกุ้งกิ้งดูดูดูอึ๊บ สะบัดงวงได้ด้วยนี่ไงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ โอ้จะพ้นนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โปเพื่อนดูอะไรอยู่อะ
ดูบอลเดนี่ไงกูกาไปสามใบเนี่ย
เพื่อนเพื่อนพอจะมีงบประมาณให้เรากู้สักสองร้อยไหม
มึงเลิกขอสักทีได้ไหมถ้ามึงอยากได้จริงๆนะกูมีวิธีเปลี่ยนสองร้อยมึงให้เป็น สองพัน หรือ สองหมื่น เลยยังได้เลย
พูดเป็นเล่นทำไงอะเพื่อน
นี่มึงเอาไปใบหนึ่งกาไปเลยทีมที่มึงชอบดูแต้มต่อมันด้วยนะเว้ยกาดีๆรับรอง สองหมื่น มาชัวร์
เฮ้ยน่าสนใจอะเพื่อนเราพอมีอยู่เจ็ดสิบบาทอะไหนๆเราต้องทำไงอะเพื่อน
อันนี้มันจะไปยากอะไรแล้วมึงก็ดูแต้มมันอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมอ่าเนี่ยแบบนี้เขาเรียกครึ่งลูกอ่าไอแบบนี้เขาเรียกครึ่งควบไอสัตว์
ตำรวจมาตำรวจมา
โอ้ยโว้ย
ตายตายตาย
แทงแต่บอลเนี่ยปะโถ
โอ้ยบอกให้เลิกให้เลิกโปแม่งเล่นทุกวันเลยเนี่ยจ่าอย่าจับเพื่อนผมเลยมันไม่รู้หรอกว่าผิดกฎหมายมาโ
ไม่เอาไม่โยนให้คนอื่นเขานี่จ่าจับเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยมีทุกอย่างอะย่าเยอะก็มีเนี่ยโอ้
อ้าวอย่าโยงไปเรื่องอื่นสิเว้ยเพื่อน
เข้าคุกเข้าคุกเข้าคุก
เฮ้ยพวกมึงชอบผู้จัดการทีมคนไหนกันบ้างวะ
เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันไงเด็กๆชอบ
โถ่ไอ้เหี้ยมึงก็รู้จักอยู่คนเดียวแหละ
เรามีคนที่ชอบนะเพื่อนแต่เราไม่รู้จักชื่อเขาเขาใส่สูทยืนหน้าประตูประจำเลยคอยบอกเราว่าน้องคนไหนแจ่มน้องคนไหนพลิ้ว
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่ดูปากกูนะซิ่วไม่ใช่
กูก็โกเกโกกิงโกกอกอกอเกล
ไอหมีมึงอะชอบใคร
เราชอบบ๊อบว่ะเพื่อน
บ๊อบบี้ชาวตันเหรอวะ
ไม่เพื่อนบ๊อบมาเล่เขาน่าจะคุมทีมจาเมกันนะเราเดาเอา
ไอ้เฮียนั่นไม่ใช่แล้ว
แล้วโปชอบใครอ่ะเพื่อน
หนึ่งเดียวในใจกูเลยชอบสุดๆกูชอบบังยิ
บอยบอยเฮ้ยนายนายมีกอล์ฟให้เราเล่นไหมเพื่อน กอล์ฟอ่ะ เออนายไม่รู้จักเหรอบ้าไม่รู้จักได้ไงกอล์ฟอ่ะเขาบอกว่ามีตั้งสิบแปดหลุมเลยนะเพื่อนหาให้เราหน่อยสิเราไปโพมิทีอูดกันได้เลยนะ
อาโซโปรดักชั่น